เทคนิคการเอ่อออกเดทนะครับหลังการหย่าร้างต้องทำยังไงบ้าง นะข้อหนึ่งเลยนะคุณต้องเปิดใจมองถึงความเป็นไปได้ใหม่ๆหลายคนเวลาหย่าร้างเนี่ยเราจะอยู่ในความเศร้าความเหงารู้สึกว่ายังคิดถึงเขาอยู่นะบางคนผ่านไปสามปีห้าปีก็ยังคิดถึงคนเก่าอยู่คิดถึงสามีคิดถึงแฟนคิดถึงภรรยาอยู่ ดังนั้นนะครับให้เปิดใจกว้างๆมองเห็นความเป็นไปได้ใหม่ๆนั่นเองนะครับข้อสองเลยถ้าคุณยังไม่พร้อมนะคุณยังรู้สึกว่าเหงาอยู่ยังรู้สึกขาดแคลนยังรู้สึกไม่มั่นใจรู้สึกว่าจะต้องมีใครสักคนเพราะว่าอยู่คนเดียวไม่ได้อันนี้แนะนำว่าอย่าเพิ่งออกเดทให้ใจคุณพร้อมก่อนคุณต้องมั่นใจก่อนนะเราไปหาคนอื่นเนี่ยไม่ใช่เพื่อไปเกาะเขาไม่ใช่เพื่อไปพึ่งพาเขาเราไปเพื่อไปแลกเปลี่ยนความรักกันนะถ้าตัวเราไม่พร้อมจะไปกอบโกยความรักจากคนอื่นอย่างเดียวหรือให้คนอื่นมารักเราอย่างเดียวนะฮะเป็นไปได้มากนะครับที่คุณอาจจะตกอยู่ในความสัมพันธ์ที่แย่ๆอีกซ้ำแล้วซ้ำเล่าก็ได้นะครับ ข้อสามก็คืออย่าพยายามปรึกษาเพื่อนเก่าโดยเฉพาะเพื่อนที่เขารู้จักทั้งคุณและสามีหรือแฟนเก่าหรือภรรยาเก่าของคุณเพราะเขาจะวางตัวลำบากนะเวลาที่คุณไปบอกเล่าเรื่องราวหรือบ่นความรู้สึกอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ไม่รู้จะไปบอกฝั่งนู้นดีไหมใจจริงเขาก็อยากให้สองคนเนี่ยกลับมาคืนดีเหมือนเดิม นะแต่ว่ามันทำให้เขาไงวางตัวลำบากคุณเองก็ไม่แน่แน่ใจว่าการที่คุณไปบอกเขาเนี่ยคุณจะไว้ใจเขาได้ไหมในฐานะเพื่อนคนหนึ่งนะครับเพราะนั้นดีที่สุดคือคุณหาเพื่อนใหม่หรือเป็นเพื่อนที่รู้จักคุณฝั่งเดียวนะครับไม่รู้ไม่ได้รู้จักฝั่งนู้นเขาจะดูแล take care และเข้าอกเข้าใจคุณได้มากกว่า ข้อสี่เลยนะครับให้ออกเดทด้วยความรู้สึกที่ดีกับตัวเองเป็นความรู้สึกบวกๆคุณจะรู้สึกดีกับตัวเองได้ยังไงครับคุณลอง list มาก็ได้เขียนใส่กระดาษเอาดินสอเขียนเลยนะต้องเขียนนะเขียนใส่กระดาษ ว่าเฮ้ยมันมีนิสัยอะไรบ้างที่เราชื่นชอบ การที่มีการหย่าร้างเกิดขึ้นไม่ได้แปลว่าเราไร้ค่านะครับ ไม่ได้แปลว่าไม่มีคนต้องการฉันแล้วแต่มันแปลว่าเราเดินมาจากสิ่งที่เราและเขาต้องการไม่ตรงกัน ฉะนั้นให้เรามองหาเรื่องดีๆของตัวเราเองเรายังชื่นชอบอะไรเราชอบกิจกรรมอะไรให้ลอง list มา และข้อห้า อ่ะไหนๆ list แล้วว่าเรามีข้อดีอะไรข้อห้าต่อเนื่องจากข้อสี่เลยก็ลอง list ดูว่าถ้าเราคบคนใหม่ เราอยากจะชวนเขาไปทำกิจกรรมอะไรบ้างไปปีนเขาไหมไปอ่านหนังสือไหมไปดูคอนเสิร์ตกันไหมสิ่งพวกนี้แหละครับมันจะเป็นการดีไซน์ล่วงหน้า ว่าเอ๊ะถ้าคนใหม่เข้ามาเนี่ย มาอยู่ในความสัมพันธ์กับเราเนี่ยเราอยากจะพาเขาไปไหนบ้างและเขาต้องเป็นคนที่เข้ากับเราในมุมไหนได้บ้างนะครับเพราะนั้นมันจะเป็นตัวสกรีนเบื้องต้นว่าเอ๊ะถ้ามีกิจกรรมคล้ายๆกันเหมือนอย่างที่เราเคยคิดเอาไว้เนี่ยอ่าทีนี้มันก็จะไปต่อได้ง่ายนะครับอันนี้ก็เป็นเบื้องต้นสำหรับคนที่เพิ่งหย่าร้างมานะครับหรือหย่าร้างมานานแล้วปิดใจมานานถึงเวลาแล้วที่คุณจะเปิดใจให้กับความสัมพันธ์ครั้งใหม่นะครับและถ้ามีปัญหาเกี่ยวกับความรักนะครับแนะนำทักโค้ชได้เลยครับ